เราไลยูเอส
ไม่แคปปะเนี่ยไม่แคปไม่ใช่ไม่ใช่พัดไม่ใช่
เฮ้ยระวังระวัง
โดนปะวะ หักเลี้ยวทันนะแม่ หยอก
พัดไปรอพี่หน่อยพัดพัดพัด
ทำไมพี่
ไอ้เพื่อนมีใครมาไม่ถึงไหมเพื่อน
อันนี้แก๊งเก่าใครวะ
มีใครมาไม่ถึงไหม
โหจะหาเอาแต่แก๊งเก่า
ไฟไฟอยู่นี่คนคนงานเงื้อไม่เอา
ไม่ทันแล้วปะได้ก่อนเลย
พี่ให้ผมขึ้นมาอีกสามเซนอีกแล้วพี่
เออรัวเลยเหรอ
รออะไรอ่ะวันนี้ไปวัดแต่พี่เดโชบอก ให้ให้เอาสามเซนนั้นออกเฉยเพราะติดผมแต่ผมเอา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  หนึ่งหกสาม
เฮ้ย
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้ถึงเกณฑ์แล้วเดี๋ยวเกณฑ์ทหารก็พอดี
หนึ่งหกสามมานานเนี่ย
ไอเกณฑ์อะเกณฑ์ทหารร้อยหกสิบนะ
เฮ้อพึ่งเอง
อกไม่ผ่านแล้ว
อกแต่อกพัดไม่น่าผ่านนะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นอกแล้วนะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
มึงก็อย่าเพิ่งเล่น
เก้า
ไม่เป็น
เด็ก
เออเราผ่านทหารไม่ค่อยเล่น
ไม่แต่พัดบอกว่าถ้าเป็นก็ไม่เป็นไรฮะ
เออไม่ได้
ไม่แต่มันบอกเสียเวลานะ
เออแต่มันเสียเวลาชีวิตจริงเนี่ย
แต่ที่
ถ้ามีเมียเมียเมียก็ได้ชู
เหล้าหาหาทรงหาซอย
ตัดขาที่ตัดขา
โอ้ยไม่เอาหรอกพี่ทำทำไมเนี่ย
ตักกระเจียวไปตักกระเจียว
เผลอๆเข้ากรมไปโดนซอยนี่พัด
เอาสวนอ่ะสู้สุดใจอ่ะ
มึงสวนเขาเลยเหรอ
น้องไอ
มีใครมาไม่ถึงไหมมีใครมาไม่ถึงไหม
เดี๋ยวไปช่วยพี่ยกของหลัง
โดนจ้วงท้องทีนี้ก็เอาไม่อยู่
ก็ไม่รู้อ่ะก็ฉุนอ่ะถ้าถึงตอนนั้นก็น่าจะสวนอ่ะไม่มีไม่น่ามีคำว่าจุกอ่ะ
คนคนด่านไอ้มามานี่หน่อยมาห้องเก็บของ
น้องไอมาที่หน่อยมา
จอดรถดิ
มาห้องเก็บของอ่ะ
เออมันมีสูตรเหรอวะ
เข้าไปแล้วเจอชายชะกันประมาณสิบคน
เดี๋ยวอ้วน
กัดควยแม่งขาดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะใคร
เนี่ยเห็นปะแค่นี้มึงออกลายแล้วแค่นี้มึงออกลายแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้มึงออกลายแล้วไอ้เหี้ยไอ้มอส แค่นี้มึงออกลายแล้ว ไอ้เหี้ยแหมตอนแรกกะจะกัดคุยไอ้เหี้ยแหมไอ้เหี้ย
ไม่ยอมไม่ยอมหรอกนะสุพัฒน์น้องชาย
ออกลายออกลายเฉยออกลายตอนแรกบอกไม่เอาพี่ผมไม่ยอมหรอกอยู่มันจะกัดคุยเขาเฉย
หน้าใส่กิ้ง
แค่มึงเอาปากแค่มึงเอาปากดูกระเจียวมึงก็ไอ้นี่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้หน้าใสเนี่ยผมชอบเลยหน้าใสเนี่ย
ไอ้เหี้ยบอกไปกัดคุยเขา
รูปหล่อชื่ออะไรเนี่ย
รูปหล่อรูปหล่อ
รูปรูปหล่อชื่ออะไรอ่ะรูปหล่อ
ขาวป่ะไอ้มอสเป็นขาวป่ะ
ไม่ขาวเลย
ไอ้มอสโดนเหมือนกัน
โอ้ทรง
ขาวนี่ตูด
ทหารเรือคาทะเลอ่ะ
อันนี้นี่เริ่มเท่าไหร่นะ นี่เริ่มเท่าไหร่
ไม่แต่
ว่าค่ายทหารเขาเอาตูดกันด้วยเหรอ
เริ่มเท่าไหร่
มันเหมือนคุกอะ
ไม่มี
ไม่มีหรอกแนวเว้น
ไม่มีแต่ผมเคยเห็นคลิปที่เขานอนกอดกันอะ
ค่ายทหารไม่น่ามีหรอกโอ้โหถ้านอนก่อน
เขารักกันเปล่าเขารักกันจริงนะ
ห้าพี่น่าจะเริ่ม
ไม่นะไม่เอาหรอก
ไปหลงรักใครสักคนในนั้นน่ะ
โอ้ยไม่เอาหรอกโอ้โหหารักข้างนอกดีกว่า
อาจจะพบคนพบติ่งนะเว้ยไอ้พัด
เออเองอาจจะไปเห็น
เราคนพบ
เองอาจจะไปเจอแบบพวกมังกรมังกร
สุพัฒน์คนคนที่พูดอะเนาะคนที่พูดอะเนาะ
เออคนที่พูดนี่ต้องโดนจริงนะ
อาจจะพบติ่งหรือเปล่า
อยากเป็นทหาร
ไม่ใช่ก็ออกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาไอ้วัดเดินบิดตูดแล้วก็ถือกระเป๋าอะ
ไม่เอาไม่มีนะ
ทาลิปสติกแดงทา
ไม่พี่พี่อาจจะได้เห็นผมถือมีดแบบเลย
อยากจับได้ใบแดง
อุ้ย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 
จะเป็นแบบพวกโกสเฟสอะ
อยากจับได้ใบแดงไว้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ใบแดง
ก็ไม่มีไรใครอยากจับได้ใบแดง
อ๋อโอเค
ไม่เคยได้ไงอยากโดนเหลือเกิ
เออเหมือนกันค่ะพี่
อะไรใบแดงมันรอดไม่ใช่เหรอ
พี่พี่พี่จับมากี่ปีแล้วใบแดงพี่อ่ะ
พี่เพิ่งจับ
ใบดำรอดสุพัฒน์
ก่อนเอง
พัด
สองปีอะไรครับ
พัดใบแดง
ไม่มีเหรอครับ
พี่จับตอนอายุยี่สิบเจ็ดครับ
ฮะ
โอ้โหพี่อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่อายุเท่าพี่ตีเลยปะเนี่ย
ยี่สิบเก้าพี่เป็ดยี่สิบเก้าแล้วตอนเนี้ย
ใช่
โอ้โหเท่าพี่ตีเลยดิ
ใช่
จับตอนยี่สิบเจ็ด
อ้าวแล้วทำไมพี่แล้วแล้วเวลาพี่เรียกพี่ตีพี่เรียกว่าอะไรอาตีหรือว่าพี่ตี
เกมเหมือนกันนะนี่สามสิบยังเล่น
ผ่อนผ่อนสุดป้ายเลยนี่เนี่ย
เออ
กูผ่อนผันแบบเต็ม steam อะเต็ม max อะผ่อนสุดป้ายอะกูอะผ่อน
แล้วแล้ววันจับพี่เป็นไงวันจับจริงอ่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆสั่นๆนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ในใจคิดอะคือแบบไอ้เหี้ยกูผ่อนมาขนาดนี้แล้วไอ้สัตว์โดนก็โดนว่าไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตัวดีไม่ใช่มอส
สุพัฒน์ใครจะยอมน้องชาย
เออใครยอมไม่ยอม
เฮ้ยใช่เหรอจังหวัดจังหวัดจับเขามีเอฟเฟกต์เปิดให้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้ทำให้พี่ได้ได้
แต่แต่แต่ไอ้เฮียมอสเนี่ยบอกให้พวกเราต้องระวังด้วยมันจะไปกัดคุยเขาอ่ะมึงต้องระวังนะไอ้เฮียกูงงเลยเฮีย
พี่วัดแล้วถ้าพี่ต้องไปโดดโดดเรือเรือเรือล้มแบบพี่ว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
เอาก็จมน้ำเลยอะ
ถ้ามึงก็ไม่ขับรถถังไงมอส
เคยเห็นเวลาเขาไปขัดเรือเสร็จแล้วเขาให้กระโดด
เขาไปเปลี่ยนยางรถถังทำไมเนี่ย
โอ้พี่พี่ว่ายไม่เป็นน้องชาย
เอาเอางี้ถ้ามึงเข้าไปเขาแล้วแบบอยู่ๆมีนายบอกว่าเนี่ยเอาไหมมาเป็นมาเป็นมาเป็นเมียนาย
เอ้ยสุพัฒน์ตอบตอบแทนพี่หน่อยน้องชาย
ตายดีกว่า
อย่าดีกว่านะน้องชาย
ไม่มีใครรู้หรอกน้องไม่มีใครรู้หรอกจะยอมไม่
อร่อยยัง
พี่มอสแล้วพี่จะไปล่อเมียนายนี่
เอายังเอายังเอายังทุกคนเอายังเอายัง
เขาจะไปประกาศเลย
เขาประกาศ
มันเริ่มมันเริ่มยี่ห้าอีกห้านาทีอ่ะ
มันมันน่ามันน่าชุบซ้ายแต่มันพอมาแต่มันพอมา
วิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
แต่แต่มันน่าชุบซ้าย
เขาทักมาว่าพร้อมนะ
มาทุกคนมาทุกคนมามาทุกคนมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าเมออย่าเมออย่าเมอเพื่อนมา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 
ชุบไว้นะ
ดึงสอยไว้ดึงสอยไว้ดึงสอยไว้นะดึงสอยไว้นะชนให้เพื่อนชนให้ชนให้ชนให้ชนหน่อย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 
ชนเลยชนเลย
เจ๊เจ๊เจ๊
อุ้ยเชี่ยวงนี้เพื่อนลงกูเยอะ
สลับเลยสลับบ้านเลยสลับสลับบ้านเลยสลับบ้านสลับบ้าน
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะดึงสองมาดึงสองมาดึงสองมาดึงสองดึงสองมาเพื่อนดึงสองมาดึงสองมา
สลับไหมอาเธอร์สลับไหมสลับเลย
สลับไปพี่สลับก็ได้สลับก็ได้พี่
สลับเลยเขาอยู่หลังบ้านเราหมดเลยเขาอยู่หลังบ้านเราหมดเลยสลับเลยสลับเลยสลับไปเลยเขาอยู่หลังบ้านเราหมดเลยเขาอยู่หลังบ้านเราหมดเลยสลับเลย
พี่มอสพี่เดือดเกิน
ดึงเพื่อนหน่อยพี่ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
สลับเลยดึง
เดือดเว้ย ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยครับชูเพื่อนหน่อยครับชูเพื่อนหน่อยครับ
ดึงดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
โอ้ไวจริงว่ะ
โดน
อุ้ยกูจะใส่แบบ
โอ้ไอ้เฮียเพื่อนตีกูอย่างเดียวเลย ไอ้เฮียโอ้ข้อหนึ่งไม่ว่าข้อสองมาหัวกูแตกเดี๋ย
หลังบ้านโดนไหมพี่มันหลังบ้านเรา
สวย ไลอ้อนไว้ใจด้วยเสมอ
ใช่ไหมตัวชมพูตัวหลังบ้านเรา
กลับไปเล่นบ้านเราเลยกลับไปเล่นบ้านเราเลย
มาเหยียบศพเลยครับกลับมาเหยียบศพเลยครับศพเยอะมากแล้ว
เอ้ยแล้วใครแกอยู่ไปไกลๆนู่นเลยพี่
หรอ โอ้
มีไกลๆโอ้หมดละ
กูจะเกิดวันนี้ไอ้สัตว์
หลังบ้านจัด
อีโก้ดีสวยหมดยัง
อ่าบอกลูกกินเอา
ทุบกูเฉยมึนจัด
หมดยังเนี่ย
ไปศพเลยเพื่อนไปศพเลย ไปศพเลยหมดละ
ให้หมอจัดการเลย
เอ้ยเขาย้ายไปเล่นที่อื่นนะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สุวัสดิ์รู้ได้
สวัสดีทุกคนเก็บมากเก็บมาก
คืออะไรนะ
มันถือศพเรากลับบ้านมากูนึกว่าเพื่อนเว้ยไปมาเพื่อนกูไม่ใส่กระเป๋า
หนามบินค่ายทหารไปต่อไป
มันจะกลับบ้านเรา
ไม่แชทด้วยนะ
แผนมัน
โหดเพื่อนโหด
แผนมันคือมันจะแลกบ้านแล้วก็จอดรถฝั่งบ้านมันให้เรียบร้อยเว้ยแล้วก็ค่อยมาใช้รถลกๆฝั่งเรา
เออ
ที่อะไรวะแผน
แผนแค่นี้เหรอพี่
มึงไม่ได้เล่นหรอ
ก็ใช่ก็ดูมันทำเลยมาถึงมันทะลุมาหลังบ้านแบบทุกคนเลยแบบหลังบ้านเราแบบไม่มีอะไรแล้วมันจะทะลุมาหมดตั้งแต่แรกเลย
ขึ้นรถดิเพื่อนขึ้นรถดิเผื่อเปลี่ยนขึ้นรถดิขึ้นรถดิเผื่อเปลี่ยนเผื่อเปลี่ยน
ไม่จริงจังเกินเนาะ
ใครจะเติม
อะไรของอีกนะ
มีใครจะเติมของบ้าง
เพิ่งเพิ่งไปหยิบมาเมื่อกี้
เขาเติมของกันก่อนมานี่ไม่ใช่หรอไปเติมของอะไรกัน
อ้าวเหรอเติมกันมาเหรอ
อ้าวไม่ฟังนะอ้าวไม่ฟังนะ
ไม่พี่มีในตัว
ฮัลโหลพี่ปืนพี่มืออะไรวะ
พี่มีกล่องในตัวก็ใครจะเติมบ้างล่ะ
ผมไม่ใช้
เฮ้ยขำตัวร้ายเมื่อกี้ขำตัวร้ายจัดเลย
เพื่อนอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครเรียกเก้าอี้วะเมื่อกี้
มาบวกต่อเลยป่ะบวกเขาไปต่อเลย
แม่งเรายังไม่ได้ศพเลย
ที่เดิมเหรอทุกคนโอเคโอเค
ที่เดิมที่เดิม
ลงเลยลงเลยพวกเราลงเลย
มันสั่งกันรั่ว
แผนมีแผนลึกด้วย
ไฟท้ายไฟท้ายทุกคนไฟท้ายไฟท้าย
อย่างที่กูบอกไงแผนมันคือมาใช้รถมาใช้รถลกๆฝั่งเรา
ต่อต่อเลยได้ไหมพี่เรียกเรียกต่อ
แต่เรายังไม่ได้ศพเลยนะตอนแรกอ่ะ
ใช่
ก็ใช่ไงเขาทะลุมาตั้งแต่แรกเลยไง
อะไร
ตั้งแต่แรกเลยหิ้ว
พี่มอสพี่เดือดอะไรกับมันเนี่ยพี่มอส
เฮ้ยเขากันรถเขาเขาเขากันแล้วนะเขากันแล้วนะเขากันแล้วนะแต่เขาหยิบปืนมายิงกันนะ
ไอ้เรามีปืนเหรอวะเขากันทำไมวะ
เขากันแล้วแล้วเขาหยิบปืนมายิงเราแล้ว
หลังรถนะ
ดันดันดันขึ้นมาข้างหน้าหน่อยไหมพี่กลับมานิดนึง
อันนี้เขาน่าจะกักศพบ้านเขานะเนี่ย
เมื่อกี้แฟนก็โหดเกิน
ไฟท้ายไฟท้ายเขาจัดเขาจัดแจงแล้วเขาจัดแจงรถละ
เอ้ยเขามีบังเกอร์แบบเอาปืน
มีบังเกอร์มีบังเกอร์เขาจะเอาปืนยิงเดี๋ยวเขาเขาน่าจะยิงกระสุนทางทะลุเอาผ่านนะ
ใช่
ตีมันงัดบ้านไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้
โอ้มาจากโพเหมืองล้วนๆแล้วเลดออกอย่างเฮี้ยเนี่ยนะ
ก็รอกระชากูแค่นั้นแหละจบ
หนีไหมล่ะรับไหมล่ะรับนี่รับเลย
เออเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
รับเลยรับเลยเดี๋ยวผมมีเพชรไฟให้หมดตัวเลย
เอาไม่มีว่ะ
มันไอบิวมันจะเล่าพี่นะมันบอกว่าใครใครใครทำพี่มอสเลี้ยงชื่อมาเลยเดี๋ยวผมเอาให้ทีตัว
เต็มนะดึงศพไวๆนะเพื่อนดึงศพไวๆนะดึงศพไวๆนะ
เจเจถอยมาถอยมาถอยมาอย่า
มาก่อนมาหน่อยมาหน่อย
ล่นล่น
อย่าเลยอย่าเลยรับรับก็ได้รอบเนี้ย
รับดีกว่า
ไปชนเลยเพื่อนชนเลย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 ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาตายดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
จุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อน
หืม
เอาบ้านเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้านมันบ้านมัน
บ้านมันบ้านมันบ้านมันเอาบ้านมันเลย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 เอาบ้าน
หนูเล่นกันไปนะพี่ไปแล้วไม่มีคนตามมาเออหนูตามมา
เฮียเฮียสลาตันเอาวะตีเลย
ไม่หนูไม่ต้องเล่นก็ได้นะหนูไปหาเพื่อนก็ได้หนูปล่อยเขารีบไปเลยพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่กลับไป ขอโทษนะ แต่เราอะขอวางนายไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ไอ้เหี้ยก็วางไว้เปิดๆหน่อยก็ได้ กะไม่ให้เห็นอะไรเลยอะ เฮ้ย
ทุ่มนึงนี่แหละทุ่มนึงนี่แหละไอ้เหี้ย
เสียงไอ้เป๊ป
กูเจอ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 แล้วกูเจอแล้ว อ้าว เวทนี่หว่า
ตีอยู่หลังบ้านตอนเนี้ยตีอยู่หน้าค่ายทหารเลย
โอ้โห
แต่ฝั่ง
ไม่เอาผมสักไกลเลย
บอกมันดีเหอะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ตายยังอ่ะฝั่งตายยังอ่ะ
อืม
ตายละพี่ตีตายหมดเลยพี่ตีตายทั้งกองเลย ทั้งเพื่อนเราด้วยแหละ
อ้าวแล้วมันก็เอาไปเอาไปซ่อนที่ต้นทางอุโมงค์
มีบริการรับรถรับส่งปะ
ความพยายามแม่งสูงเนาะ
ไม่รู้ว่าใครแต่เห็นผมเหลืองๆน่าจะเป็นเวทเอาศพเวทไปซ่อนมั้ง
ไอ้เหี้ยมันวิ่งสุดจริงพี่
เวทอยู่ไหนอะเวทอะเวทอยู่ไหน
เอามาละเอามาละ
อยู่ด้านหลังพี่ด้านหลังปาก
ใช่เหรอโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอาน้องไปทิ้งไกลยังอะ
มันเอาเพชรมาไป
โอ้โหห่วย
เอช แอล โดน
ไอ้เหี้ยมึงเอาน้องไปทิ้งนู่นเลยเหรอ
อ้าว เอช แอล โดนแล้วเหรอยังไม่ทันเล่นเลย
เอชแอล โดนเราห้าศูนย์เลยวะ
มีเรื่อง
ตอนไหนเนี่ย ไปครับสภา
ไอ้เหี้ยมอนนี่โดนอัดตูดจนจนเพี้ยนไหม
สภาประกาศ
กำลังไปหลัง
พี่สภาประกาศ
หรือว่าอะไรวะ
ใช่เหรอประกาศว่ามันแพ้เราห้าศูนย์
พี่พี่พี่พอโลนี่ฟังน้ำมาดิ
โอ้ยเรีย
เอ้ยเอ้ยเราด้วยเอ้ยข้างหลังเอ้ย